สวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้คันนี้มาใส่เซ็นทรัลล็อคนะครับ ไฟเลี้ยวแสดงสถานะนะครับรีโมท ห้าประตูนะครับแล้วก็เปลี่ยน กระจกไฟฟ้านะครับ สองข้างนะครับอันนี้ตอนแรกนะครับเรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูตอนติดตั้งเสร็จแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับสมาชิกมาติด เซ็นทรัลล็อคนะครับตัวสองพันเก้านะครับแล้วก็มีกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ หนึ่งคู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองล็อกดูนะครับ ล็อกไฟเลี้ยวหนึ่งครั้งนะครับ อ่าเดี๋ยวดูปลดล็อกนะครับ ไฟเลี้ยวสองครั้งนะครับ โอเคนะครับใช้ได้ห้าบานแล้วก็ ตัวนี้ก็ควบคุมผ่านสวิตช์ คนขับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวล็อกฝั่งนี้นะครับ เปิดนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ เทสกระจกไฟฟ้านะครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวลองข้างนี้นะครับ โอเคครับเรียบร้อยสวัสดีครับ